พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้เขาเสนอเมนู ขนมลิ้นจี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยกวางจะเอาถั่วเขียวเลาะเปลือกเทใส่อ่างไว้นะคะ แล้วกวางจะล้างให้สะอาดน้ำใสเลยค่ะ พอได้สะอาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลากวางจะล้างอีก2น้ำและเทสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนนะคะ และจะมาปูผ้าขาวบางที่ลังถึงค่ะ เอาถั่วที่สะเด็ดน้ำไว้มาเทใส่เลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วอีกหน่อย และเอาชายผ้าขาวบางคลุมไว้ กวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 20 นาทีนะคะ ครบเวลาเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิค่ะ น้ำตาลทราย และเกลือป่นนะคะ โดยเอาถั่วที่นึ่งไว้ใส่โถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ และน้ำกะทินะคะ ปั่นให้ละเอียดเข้ากันเลยนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาเทใส่กระทะไว้เลยนะคะ แล้วกวางจะตั้งไฟอ่อนแล้วกวนตลอดเลยนะคะ พอขนมจับก้อนล่อนออกจากกระทะนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของสาคูเม็ดเล็กค่ะ น้ำสะอาด น้ำกะทิ และสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ค่ะ โดยกวางจะน้ำสะอาดเทใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ ตั้งไฟคนๆให้น้ำกะทิร้อนเลยนะคะ แล้วกวางจะใส่สีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ คนๆอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ และเจ้าสาคูใส่ถ้วยไว้ค่ะ เอาน้ำกะทิที่ยังร้อนๆอยู่มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆนิดหน่อยแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ถั่วกวนเย็นแล้วมาปั้นก้อนกันค่ะ โดยกวางจะหยิบแบ่งมาก้อนหนึ่งปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการเลยนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วกวางจะเอาจานวางไว้ในลังถึงค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วๆจานเลยนะคะ สาคูดูดน้ำพองดีแล้วนะคะ กวางจะจับมาแผ่ให้บางๆหน่อยค่ะ และจะเอาไส้ที่ปั้นไว้มาวางค่ะ จับสาคูห่อให้คลุมไส้เลยนะคะ แต่งให้เป็นก้อนกลมๆอีกหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วจะเอาวางเรียงบนจานที่เตรียมไว้เลยนะคะ ทาน้ำมันบนตัวขนมอีกหน่อยค่ะ เอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด 20 นาที ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยนะคะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็จะทาน้ำมันอีกเล็กน้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมลิ้นจี่ที่กวางทำในวันนี้นะคะ ก็จะหวานนุ่มอร่อยหนุบหนับมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย